สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Catshalbet และวันนี้เราจะมาสุ่มคุกกี้ตัวใหม่กัน นั่นก็คือคุกกี้รสแซงออนอเร่นั่นเอง โดยวันนี้เราจะมาสุ่มน้องในราคา 100,000 เพชร ซึ่งถ้าให้นับจากตรงพิมพ์ตัดที่เรามีอยู่ 400 กว่าพิมพ์เนี่ยนะ เราต้องใช้ 340 พิมพ์ตัดนะคะ มาดูกันค่ะว่าเราจะได้น้องมากี่ตัวจะขึ้นกี่ดาว เราจะเริ่มกันเลย ไป 340 พิมพ์นะคะ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ช่อง Catshalbet ด้วยนะ มาถึงกระตาแดงเลยนะคะ ได้เศษน้องมาจ้า ตอนนี้มี 8 เศษแล้ว ไปกันต่อเลย คือเราจะใช้แค่ 100,000 เพชรนะ ก็พิมพ์ตัดตรงนี้จะเหลือ 70 พิมพ์ตัดนะคะ อุ๊ย ตอนนี้ตาหวานได้ 2 ตัว อุ๊ย เศษมาเรื่อยๆ เศษมาเรื่อยๆ และดูน่าตื่นเต้นอยู่นะ เป็นอะไร ตัวใหม่ไหม
ถ้ามีอะไรให้ช่วยที่จัตุรัสเรียกหาฉันได้เลยนะ
เลอค่ามาก แบลมากแซงออนอเร่ cutscene แบล cutscene แบล อุ้ยน่ารักน่ารัก นี่
ฉันชอบจัตุรัสมาก ๆ เลยล่ะ
ฉันชอบจัตุรัสมากๆเลยล่ะ สาย support นะคะน้องเป็นสาย support มาเศษขึ้นเรื่อยๆ อีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง นี่แหละ นี่แหละ เอามาไหมตัวหนึ่ง epic ข้ามเลย ได้ทาตาแตงมาเอาอะไร ดาวเต็มแล้วกดต่อ หวานไหมคะ นี่แหละ นี่แหละ ถูกต้อง ถูกต้อง ตาหวาน กี่ตัว 1 ตัว ไป มาลุ้นกันเลย เดี๋ยวเราจะค่อยๆกดไปนะคะ ขยับขยับไป ถึงหรือยัง ถึงหรือยัง โอ้โห อยู่ลึกเลย มา อะไรอะไร epic ข้าม ได้มัมมี่โอ้ยทำไมออกแนวหลุด rate อยู่นะ โอ้ย การันตีตาหวาน นี่แหละ ขอแบบสัก 2-3 พิมพ์ได้ไหมคะ เฮ้ย ได้ 3 พิมพ์ <laughs> ขอแล้วได้จริงวะ มาถึงก็เริ่มเลย อุ้ยทำไมตาหวานเยอะนะ ได้น้องไหม อุ้ยได้ได้ได้ น่ารักเวอร์ แบลอะคือชีแบลอะอันดับแรกอะแต่ชีเก่งขนาดไหนคือยังไม่สนใจนะ เน้นแบลก่อน สุ่มเพราะว่าแบล เดี๋ยวเราค่อยมาทำรีวิวชีกทีนึง รอบนี้เหลืออีก2ตัวนะคะ มาดูกัน จะได้สูงกว่า Epic บ้างไหมเนี่ย เป็นอะไร Epic อุ๊ย ไม่หลุด ไม่หลุด ถือว่าถูกต้อง ถือว่าถูกต้อง นี่ พาสของรอบเนี้ยนะ มันจะได้เป็นพิมพ์ม่วง ซึ่งบอกเลยว่า ออกแนวดูดีนะ อุ๊ย epic 3ตัว โอ้ย ได้แซง2ตัว ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากดต่อเลย อุ๊ย ตาแดงละ ข้ามเลยค่ะ ไม่ได้เศษเลย กดต่อเลยค่ะ เหลืออีกตั้งเยอะ การเดินทางครั้งนี้ โอ้ย ตาแดงอีกแล้ว 100,000 เพชรของเรา กดไปเรื่อยๆ ก็เหมือนกับว่าตอนเนี้ย โอ้โห ตาแดง3รอบ เหมือนกับว่าตอนนี้ดิฉันมีอยู่ 200,000 เพชร ตรงนี้คือเป็นเพชร 100,000 แล้วก็ตรงพิมพ์อีก 100,000 นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างเก็บไว้เยอะอยู่ แล้วก็ตาแดงฉ่ำเลยนะคะตอนนี้ มาดูกันว่าน้องจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง แต่จากที่ฉันดูนะ แล้วฉันตาแดงสนั่น คืออะไร จากที่ฉันดูนะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว คือเยอะเกิน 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 มากดตัวนี้บ้าง คือฉันไปดูมา นางก็อัตราหวาน ไม่ค่อยจะโดดเด่นในสักด้านนะ จากที่เห็นเขารีวิวกันนะ กดข้ามเลยค่ะ ได้เห็ดพิษ โอ้ยเนาะ มาทำไม อย่าแดงเยอะ โอ้ย ทำไมแดงเยอะขนาดนั้น ไม่ได้นะ เยอะเกิน กล้าหาญมาตัวเดียว เฮ้ย เกิน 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 กี่รอบละ กี่รอบนับ 1 2 ไม่นับอันนี้นะ อันนี้ตู้ธรรมดา 3 4 5 6 7 8 8 รอบ โอ้โห คิดว่าเพชรมันหาง่ายมากมั้ง ฮะ คุกกี้รันคิงดอม 9 แล้วเศษไม่ออกเลย คิดว่าเพชร คิดว่าพิมพ์ตัดมันหาง่ายมากหรอคะ ให้แต่ตาแดงเนี่ย สักที โอ้โห9รอบ เยอะเกินเยอะเกิน ไหนมาดูซิวันนี้จะได้ตัวสูงกว่า epic บ้างไหม ถ้าได้ก็จะดีนะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ แล้วแต่ มาดูกัน สีอะไร epic ข้าม ไว้หลุด rate ว่ะ โหหลุดช่ำ คือมันก็เหมือนจะครึ่งทางแล้วนะคะตอนนี้ เกือบครึ่งทางละ ยังตาแดงอยู่เลย เฮ้ยคือแกล้งหรือเปล่าเนี่ย แกล้งหรือเปล่าคุกกี้รันคิงดอม โด ให้เศษมา1เศษ ดี เว้ยทำไมกล้าหาญออกบ่อยเกิน ตอนแรกยังหวานเยอะอยู่เลย เนี่ยเราดูมันแดงฉ่ำ3เศษ แกล้งละจบ สักที ตาหวานตาหวาน แกล้งเกินแกล้งเกิน เอาดีๆนะ เหมือนแบบ มันขาดทุนนะเนี่ย ฉันว่ามันขาดทุนนะ สีอะไร epic ข้าม แซงออนอเร่ ไปต่อค่ะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกด้วยหรือเปล่านะ แต่ก็นั่นแหละเรียกแบบนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ แซงออนอเร่ ชีแบลอะชีเหมือนไอ้นี่เลยอะ คือเหมือนกลีอะเกนชินอะ แต่แบบ กลีมันจะสีแดงๆกว่านี้ไงคือชีมีสัญลักษณ์อะไรแบบเหมือนน้องกลีเลยอะ แล้วคือตอนนี้คือจะเลิกแดงได้หรือยัง ฮะ กี่รอบละไหนขอไปดูสิ ไหนขอไปดูสิ1 2 3อ่ะ3รอบ นะคะ อ่ะ4 4 4รอบ อันนี้คือแข่งตาแดงเหรอ โอเคการันตีการันตี ขอเยอะๆเลยค่ะ 2-3 พิมพ์ ได้ไหม ได้พิมพ์เดียว ไหนข้ามเลยปึ้ง แซงออนอเร่ มาค่ะ ได้กี่ดาวเนี่ย ไม่มั่นใจ แต่ไม่น่าถึง5ดาวนะ100,000เพชรถ้าไม่ถึง5ดาวก็ปกติแหละ ได้2พิมพ์ถูกต้องถูกต้อง แต่คือมันจะดวงดีมากๆถ้ามันได้ประมาณ4ดาว100,000เนี่ยนะ แต่ถ้า แบบปกติก็น่าจะ3ดาวเกือบ4เนี่ยแล้วคือมันรวมกับไอ้พวกหลุดเลทแบบนี้อีกอะ คือถ้ามันอยู่แค่2ดาวนี่ฉันจะไม่แปลกใจเลยนะคะ เหลืออีกอันนึง มาดูกันว่าจะเป็นสีอะไรขอดูสีพิมพ์ สีอะไร epic ข้าม โอเคแสงออนอเร่ ไปค่ะเหลืออีกแค่10รอบนะอันนี้การันตีตาหวาน เหลือแค่10รอบเท่านั้น ใกล้จะหมดแล้วนะ100,000เพชรอะคือใช้เร็วอยู่นะอุ๊ย2พิมพ์ตัด ขอมาแบบ สะบัดได้ไหม2ตัวไปเลยแซงออนอเร่ เอาให้มันเยอะ แต่วันนี้ยังไม่ได้แบบสูงกว่า epic เลยนะ คือมีแต่ epic นะ super epic ก็ไม่ออกเลย ตอนนี้แสงจันทร์ฉันขาดตัวหนึ่งก็จะขึ้น5ดาวรุงได้ละ ถ้าออกเป็นแสงจันทร์ก็จะดีนะ โอ้ย super epic <laughs> โอ้ออกแคปไซซินวะ จบ คือกำลังถามเลยว่าไม่ออกหรอ ซึ่งก็ออกมาแล้วค่ะ แต่ออกมาเป็นแคปไซซินเนาะ อ่ะแล้วดูเนี่ยจะ5ดาวละแคปไซเรา ทั้งที่ฉันไม่เคยเติมสุ่มชีเลยนะแต่ดาวชีจะนำคนอื่นเขาไปหมดแล้วอ่ะ อันนี้ epic โอ้ยปุยฝ้ายหลุด rate อีกละ ไปค่ะ เหลือแค่90มา โอ้ยตาแดง โอเค80อันนี้คือรอบที่80นะ โอ้ยแดง อ่ะ70 70ตาหวาน ขอเยอะๆได้ super epic มาเป็นแคปไซซินหน่อย อยากได้คิมสันน่ะ <laughs> ได้คืบเอาศอก อยากได้นี่ด้วยอยากได้เซลิลี่ด้วย ได้ไหมคะ แบบเป็นของปลอบใจ เพราะว่าฉันรู้สึกว่าฉันเกลือมาแบบ นานอยู่นะ แล้วก็จะมีตู้หนึ่งอะที่ฉันข้ามไปเลยอะคือตู้บัตเตอร์โร ฉันข้ามไปเลยตัวนั้นอะ เพราะว่าฉันไม่ค่อยชอบชีไม่ค่อยชอบแบบความแบบโอเคได้แซงออนอเร่มา ไม่ค่อยชอบความแบบที่เอาไปใช้อะไรไม่ค่อยได้อะ เอาไปลงอะไรไม่ค่อยได้ ตาแดงฉ่ำไปต่อ จะหมดแล้วนะคะ ขอตาหวานเถอะ โอ้ยได้ตาแดง ทำไม เนี่ย ตาแดงทำไม จะหมดแล้วค่ะ อีก3รอบอันนี้รอบที่1หวานหวาน ทำไม ตาแดงทำไม ใกล้ละ โอ้โหยังแดงไม่หยุด ทำไมรอบสุดท้ายนะคะ จบแค่ตรงนี้นะเพราะว่ามันเทียบเท่ากับ 100,000 เพชรมารอบสุดท้ายตาหวาน มันเทียบเท่าแล้ว ได้หนึ่งตัว ขอเถอะ แซงออก็ได้ อย่าหลุด rate ก็พอ หรือสูงกว่า epic ก็ได้ ได้เศษโกชีสมา โกชีสก็เหลืออีกแค่ตัวเดียวจะขึ้น 5 ดาวแล้วนะคะ โกชีสก็ได้นะ ไหน epic โอ้ยหลุด rate อ่ะเหลือตรงนี้อ่ะ สุ่มแบบปกติ มา ตาหวาน อันนี้เป็นสุ่มแบบไม่มี rate กี่พิมพ์คะ ขอดูสิหนึ่งพิมพ์ข้ามเลยปึ้ง โอ้ยได้ sparkling มอม อ่ะขอหวานอีกสักหนึ่งรอบ อีกสักหนึ่ง โอเคตาแดงค่ะ จบแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าได้กี่ดาว คือชีเหมือนชูครีมแบบเวอร์ชันอัปเกรดอะ อัปเกรดชุดอัปเกรดผม
คอยฟังเสียงของคุกกี้ทุกตัวที่มาจัตุรัส
อัปเกรดหมวก
ถึงตอนนี้จัตุรัสจะดูน่าทึ่งแล้ว
เสียงก็แบวดีนะ
แต่ฉันก็อยากให้กลายเป็นที่ที่สุดยอดกว่านี้อีก
คือชีแบวเลยแหละฉันชอบตัวแบวมากโหมันได้แค่3 ดาวอะ
ของจัตุรัสก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้น
3ดาวเกือบ4ดาวอะคือมันขัดใจไหม ขออีกสักตัวได้ไหม มา ขอสุ่มอีกสักตัวหนึ่ง ให้มันได้สักตัวหนึ่งให้มันขึ้น4แปลว่า100,000อันนี้105,000นะ จากที่ไปคำนวณมา อ่ะ180,000ละ โอ้ยอย่าบอกนะว่าใช้พิมพ์หมดเลยอะ <laughs> คือเกินแล้วอะเกินงบละ อย่างน้อยก็ให้มันขึ้น4ดาวหน่อย มาตาหวาน อยากได้4ดาวให้มันแบบฟินฟินข้ามดิ โอ้โห โดนัท มันเปลืองพิมพ์ตัด มารอบนี้แหละ ได้กี่พิมพ์ ตาหวาน ตาหวาน ขอ4ดาว แล้วฉันจะจบมา2พิมพ์ <laughs> ตรงนี้แหละ อีกนิดนึงแถม2พิมพ์ดูซิจะได้อะไร ค่อยๆลุ้นดีกว่าเนาะ พิมพ์แรก อ้าว ยังเป็นคอมมอนอยู่ พิมพ์แรก มายัง เริ่มแซงออนอเร่ โอเค ครบ4ดาวค่ะ แต่ว่าใช้เพชรไปประมาณ110,000กว่าๆหรือไม่ก็20,000นี่แหละ เนาะ ถือว่าเกินงบนิดนึง แล้วก็ตัวต่อไปก็ได้เป็นเลมอนเนดอัพดาวเลย 4 ดาวปึ้ง
สืบสานความหวงแหนของเหล่าคุกกี้ที่มีต่อจัตุรัส
นี่แหละ เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวน้องนะคะในอนาคตเนาะเดี๋ยวเราอัพเวลก่อน
รู้สึกมีความมั่นใจขึ้นเรื่อยๆ
คือชีแบลว่า เราขึ้น70ก่อน เอ้ย80 80อัพเวล
เราจะเข้าใกล้เหล่าคุกกี้ในจัตุรัสได้มากขึ้น
อัพ skill พอไหมเนี่ยผงอ่ะ เหมือนจะ โอเคพอดีเป๊ะเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะคะ เรื่องการรีวิวน้องสำหรับวันนี้ต้องไปละค่ะ ไว้เจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยนะคะ วันนี้ไปละ บาย